สีส้มหน่อยค่ะ
มาเร็ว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 
ขอเสียงสีแดงหน่อยเร็ว
ใช้สีแดงกับสีส้มครับผมมีสีแดงกับสีส้ม
ไป
มาแล้วครับมาแล้ว
เออเออเจ๊เจ๊เจ๊มาเจ๊
สีแดงมาอย่างเร็วแล้วครับ
อย่าตีกล้องฉันนะอย่าตีตากล้องฉัน
โอ้
สีแดงชนะแล้วโอเค
สีส้มยังไม่ไปไหนเลยครับผมสีส้มยังไม่ไปไหนเลย
สีแดงกับสีชมพูค่ะ มาชิงเลยค่ะ
มาค่ะสีแดงสีชมพู
ชมพูมาฝั่งนี้ลูกชมพูฝั่งนี้
ต่อไปสีแดงกับสีชมพูนะ
สีส้มอยู่ไหนสีส้ม
สีส้มมามาให้เพื่อนหน่อยลูกสีส้มมามาให้เพื่อนหน่อยเร็ว
สีส้ม ไปมัด อันนี้รอบชิงนะจ๊ะชิงนะจ๊ะ
เอาแต่ตัวเอาแต่คนชนะเด้อ
ชิงนะจ๊ะ ขอเสียงสีชมพูหน่อยค่ะ ขอเสียงสีแดง
เชียร์เพื่อนนะเชียร์เพื่อนนะ
ไป
แดงนะคะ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 
เลยแล้วเลยแล้วครับเลยไปแล้ว
สแตนติกรุ๊ปหญิงสีแดงชนะค่ะ ต่อไปเป็นกีฬากินวิบากประเภทชายนะคะ
อ่าส่งนักกีฬามาเลยค่ะ หนู
เอาไปตีกองสี่ชุด
เหนียวเอาเก้าอี้มาอย่าให้นะ ใช้เก้าอี้ใช่ไหม
เก้าอี้นั่นไงนั่งข้างหลังไง
เอามาเลยเอามาให้หมดเลยเอาเก้าอี้มาฮะ
เอาไปสีไหนสิ
เอาเก้าอี้ออกมา เอาออกมาให้หมดก่อน แถวละสี่ อะไรมึงเต้
ยังไม่นั่นเลยครับผม
ไปตรงโน้นสี่ตรงนี้สี่
ยังไม่ได้
สี่
เอาสี่ไงชายก่อนสี่คน
อ่า ตอนนี้กำ กำลังชุลมุนกันอยู่ครับว่าไม่รู้จะจัดยังไง
ไปแถวละห้าโต๊ะ เอาเก้าอี้มา
อ่า
ลุกขึ้นไม่ต้องนั่งกินไม่ให้กิน ลุกลุกลุกเสียงโพของเก้าอี้หน่อยเร็ว
เอาผู้ชายก่อนแล้วก็หญิงด้วย เตรียมเลยนะนักกีฬากินวิบาก
เอามาหนู ชะนี
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะ สีละหนึ่งนะชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะ
เป็น วิ่งวิบากใช่ไหม
ข้างบนเอามาข้างบนส่งมาอีกแก
กินกินวิบากอ่ะ
เอาเก้าอี้มาพูดอยู่นั่นแหละ
เอาไปให้เขา
เออ
เอาไปให้เขา
เอามาอยู่หัวโลกมึงนั่นแหละ
โอ้ย
คุย คุยหันเก้าอี้ไปทางโน้นให้เขาเป่าทางโน้นเออ หันออกใช่ใช่ กองเชียร์ถอยออกอีกนะลูกนะ ผู้ชายก่อนนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงเลยนะคะ เตรียมนักกีฬาเลยนะ ไม่เอาคนเดิมนะคะไม่เอาคนเดิมนะ ไม่เอาคนเดิมนะลูกไม่เอาคนเดิมเด้อ
นี่ก็เป็นการ
แบ็ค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 
<coughs> กินวิบากครับผม
แบ็คไปช่วยกันหน่อยช่วยเอานั่นมานะ อ่านะคะวางเลย
เดี๋ยวครูเอจะบอกนะคะว่าทำอะไรก่อนนะคะ เดี๋ยวครูเอจะบอกนะให้เขาเรียงให้เสร็จก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะบอกนะคะบอกเลยว่าสะพรึงมาก
ห้ามเอานักกีฬาซ้ำกับกีฬาประเภทเมื่อกี้นะคะ เปลี่ยนคนนะลูกนะ
นี่ต้องกินนะครับ พอกินเสร็จก็จะเป็นไส้กรอก
จะเห็นฮอทดอกแล้วฉันเครียด น้ำค่ะน้ำน้ำ
แล้วก็จะมาเป่าแป้ง
น้ำน้ำมา ครูครู
มีน้ำเลยนะครับผม
อะไรคืออะไรอ่ะ กี่อันไหม อ่ามา
อ่าเดี๋ยวครูเอจะบอกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะฟังเด้อฟังเด้อเดี๋ยวครูเอจะบอกนะคะ
อ่ะส่งตัวแทนมา
ประเภทชายก่อนค่ะประเภทชาย
อาเพชรชาย สีส้ม มา สีน้ำเงิน สีแดง สีชมพู จานที่มันทำตกกันอยู่ไหนเหรียญอะ มีไหม ขอเสียงสีน้ำเงินหน่อยค่ะ ขอเสียงสีส้มหน่อยเร็ว ขอเสียงสีชมพู สีแดงล่ะ พร้อมนะ ขอบคุณแม่คะคุณแม่คุณยายขยับออกหน่อยเด้อเดี๋ยวเด็กหน่อยโดนยายเด้ พร้อมนะ พร้อมนะคะ ไป
กองเชียร์ออกจากสนามมาลูกออกจากสนามนะกองเชียร์นะ แกะพลาสติกออกเลยสิ โอ้โหพลาสติกกินได้
เอาเหรียญวางไว้ข้างโต๊ะได้นะเหรียญนะเหรียญนะ เหรียญนะเหรียญ เหรียญนะ สีชมพูบ้วนทิ้งไม่ได้นะ ห้ามบ้วนทิ้งนะ ชมพูบ้วนทิ้งหลายแค่ อ่ะรีบกินรีบกิน ออฟเปลี่ยนน้ำหน่อยออฟสลับออฟสลับน้ำ มีมีอยู่อ่ะต่อไปจ้าหนูลูก สู้ๆนะ ไม่ได้ยินเสียงเชียร์เลย ไม่ได้ยินเสียงเชียร์เลย
สีชมพูกัดแพ้เลยนะ สีชมพูสีชมพู
เชียร์ของตัวเองเชียร์ของตัวเองนะไม่ต้องสนใจค่ะกรรมการไม่ตาบอดเนาะเชียร์ของตัวเอง
กินใส่ปากแล้วก็มากินน้ำด่านต่อไปเลยลูก
เก็บแล้ว <laughs> เก็บกินแล้ว ไส้กรอกเกียนอ่ะ ปาด ไส้กรอกเตียน
ขี้แตกแน่มึงวันเนี้ย แดกเขาไม่มากินเอง
น้ำลูกกินน้ำอย่ากินหมดนะ
เก็บน้ำไว้ด้วยนะ เก็บน้ำไว้ด้วยนะ เหรียญอยู่ไหนเหรียญเหรียญยังอยู่ไหมเหรียญอ่ะ อ๋อไม่ได้อยู่ในท้องเนาะ แดกเหรียญไปคำแรกแดกเหรียญไปกูงง แล้วมากินน้ำหมดแล้วมึงไม่มึงไม่รอกินกันนี่มึงกินหรือมึงอาบเนี่ย กินไป น้ำเอามากินอยู่นี่ได้น้ำเอามากินอยู่นี่ได้
น้ำเอาไปกินด่านต่อไปได้นะคะ
น้ำเอามาเก็บไว้กินอยู่ตรงนี้ได้ไม่ต้องกินหมดไม่ต้องกินหมดเออ เอาไว้ให้ล้างปากเฉยๆมาแล้วก็มาเดินมาได้เลยเดินมาได้เลย เดินมาได้เลยเอาแล้วก็เดินมาได้เลยมา เออ
เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่
ไม่กลัวครับไอ้พูด
กองเชียร์อย่างงงนะคะกองเชียร์อย่างงงนะ
ทางนั้นแหละทางที่ให้ไป
ใช่ ไม่เป็นไรกินช้าช้าช้าเรื่อยกินน้ำกินน้ำเรื่อยเออเลิศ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 น้ำเงินเลิศสุดน้ำเงินเลิศสุดน้ำเงินเลิศสุดน้ำเงินเลิศ
เออเยี่ยม เอาเหรียญเอาเหรียญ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 
เขียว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 ให้หมดเร็วเขียว
เหรียญเหรียญเหรียญในมู
เขียวเขียวไป กระจุกกระจายแล้ว
เย็นใจเย็น เย็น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  เอาเหรียญให้เพื่อนเอาเหรียญให้เพื่อน
นะเหรียญไว้
เอาเงินชนะเลย
แล้ว กองเชียร์อย่าเข้าสนามนะคะไม่เอานะคะ
กล้องเขาถ่ายไม่เห็นนะคะ
กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ถ่ายไปถ่ายข้างนอกค่ะยูทูบเบอร์ใหญ่ไป
ยูทูบเบอร์ก็อยู่ข้างนอกนะคะ
เราแอบผมเห็นหรือเปล่า
อ่า
โอเคครับเป็นสีน้ำเงินชนะนะครับผม
ขอชมก่อนนะขอชมก่อนนะ